ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ช่วงซูเปอร์ดีล
อ่ะกลับมาตรงนี้อาจารย์ข้าวขาหมูที่อาจารย์สั่งไว้เดี๋ยวให้เขามาส่งแล้วกันนะเดี๋ยวตามมานะ
เยอะมาก เอาเลยสวยงาม
<laughs>
คน
อะอะไร
อะไร
นี่ <laughs> จะตกใจ
เอ๊ะ
ฮะ <laughs> เฮ้ยเขาตัวเล็ก
วิโรจน์ใช่ไหม
เออ
ฉันเห็นข้างหลังฉันว่าใช่
ใช่แล้วอาจารย์
กำลังนั่งสาวหมี่กับผู้ชาย
ชัวร์ อ๋อ
ในที่สุดผัวแล้วต้องพาผัวมาเขาเมา
โอ้ย
อร่อย
กัน
อาจารย์เมาส์อย่างนี้ผมไม่อยู่ด้วยนะ
เรื่องนินทาคนอยู่ ดูสิหาเรื่องให้พวกเราจริงๆ
นี่แกล้งไปเดินกับลูกใช่ปะ
ฮะ อ่า
ดู
อ่ะนี่
ตายแล้วคิดถึง
อาจารย์สวัสดี
อาจารย์สวัสดี
มากเลย
ครับ
ครับสวัสดี
อาจารย์มากับใครอ่ะ
กินอะไรอยู่อ่ะ
น่ะ
อาจารย์มากับใคร
น่ะเห็นไหม
อาจารย์มากับใคร
แท็กซี่ประจำตัว
อ้าว
เออ
เหรอสวัสดีค่ะ
ก็วันนั้น
ก็นี่ไงคนเดิมอ่ะที่เจอเยาวราชไงอาจารย์เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เขาเมาว่าอาจารย์มากับผู้ชายใครก็ไม่รู้อ่ะผมก็เอา
ที่เราไปเจอที่เยาวราชแล้วไง อุ้ย ใส่ร้าย
เนี่ยนี่แหละจริงๆ
ใส่ร้ายใช่ไหม
ใส่ร้ายใส่ร้าย
วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยแต่งตัวแบบ
โอ้เนี่ย
ธรรมะทแมง
ไม่ดูอาจารย์ธรรมะแมงวัยรุ่นมากเลยครับ
นี่ ขอโทษนะออกจากบ้านหยิบเสื้อผ้าหลานมาใช่ไหม
แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่
นี่เขากลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง
นี่
คือต้องบอกนะอาจารย์เดี๋ยวผมบอกนิดนึงครั้งที่แล้วที่มาคุยกันที่เราไปเจอกันที่เยาวราชเนี่ย
ครับ ครับ
คนพูดถึงเยอะมากเลยนะว่าเนี่ยอาจารย์ทำยังไงทำไมแบบโอ้เนี่ยถึงสุขภาพดีถึง
อ๋อเหรอครับ
แม่จะนั่งคุยหรือจะยืนคุย
แข็งแรงกลับมาได้อย่างนี้ นั่งก็ได้นั่งก็ได้งั้นผมนั่งตรงนู้นนะ
นั่ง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 
ปะ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้โห หลังจากอาจารย์วิโรจน์โชว์สูตรเด็ดยาจีน ก็มีผู้คนสั่งจองเข้ามาอย่างล้นหลาม เรียกว่าถล่มทลายเลยทีเดียว มาเจอกันในตลาดครั้งนี้ อาจารย์วิโรจน์จะมีอะไรดีๆมาบอกต่อ3พิธีกรขวัญใจของเราไหมนะอ่าฮ่าฮ่างานนี้บอกได้คำเดียว มีดีแน่นอน
อ่ะตอนนี้ทุกคนนั่งพร้อมแล้วผมก็พร้อมแล้วอาจารย์
ใช่ใช่เอาอย่างนี้อาจารย์วิโรจน์
ครับ
ครับ
หลายคนนะเขาก็ยังอยากจะรู้นะว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยดูแลรักษาสุขภาพยังไงกินไปคุยไปไหมล่ะ
กินมาตลอดทางเลย
ก็คือว่าคนเราเนี่ยนะจะทำเป็นว่าไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ไม่สนใจตัวเองไม่สนสุขภาพตัวเองนี่ไม่ได้เลยนะ
ครับ
เหรอ
อย่างอาจารย์เมื่อตอนนี้เนี่ย68ก็จริงนะแข็งแรงแล้วกินอะไรก็ได้ก๋วยจั๊บยวนก็ได้ไข่กระทะก็อร่อยนะครับแต่ตอน65เนี่ยมานั่งกินอย่างนี้ไม่อร่อยนะ
อ๋อ อืม ครับ
เขาทำไมอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่สามารถขับรถมาถึงตลาดนานาได้นะ
เป็นอะไร
อืม
ก็ตอน65อยู่ดีๆก็ไม่มีแรงไปเลยก็ตกใจ
อืม อืม
เหมือนกับว่ารถเราวิ่งวิ่งไปแล้วน้ำมันมันหมดนะแบตมันหมดมันจอดเฉยๆเลยก็วิ่งไปหาหมอหมอก็จับเช็คชุดใหญ่ตั้งแต่ต้นจนจบไม่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
อ้าว
อ้าว
โอ้เสร็จแล้วหมอว่าอ้าวไม่เป็นแล้วทำไมไม่มีแรงก็จับเช็คประวัติ
อืม
ก็ถามว่าเคยเช็คร่างกายไหมเคยตรวจสุขภาพไหมบอกไม่เคยหมอว่าใช่แล้ว
อืม
เพราะเราใช้เขาเยอะเกินไปเราทำงานหนักเกินไปและมันถึงเวลา65อายุมันถึงไง
อ๋อใช้ร่างกายเยอะไปอืม ครับ
เสร็จปั๊บมันก็จะไปละ
ไวยทอง
อืม
นั่นแหละประมาณนั้นพอไปเสร็จแล้วก็เอาเรายอมแล้วเนาะเราก็อยู่บ้านอยู่เฉยๆคราวนี้อยู่เฉยๆมันไม่ได้อะมันหลับหลับตื่นตื่นแรงก็ไม่มีเดินทางไกลก็ไม่ไหวเมืองจีนก็ไม่กล้าไปใครออกทัวร์ก็ไม่กล้าไปออกนะครับมาออกรายการก็ไม่กล้ามานะ
อืม อืม อืมเออๆๆ
มาเดี๋ยวมันจะไม่มีแรงกลัวจะฟุบไงจะฟุบใส่พี่เออย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่กล้ามา
เออจะซบอย่างงี้เลยนะ <laughs>
เนาะ เงินก็ไม่มีคราวนี้ก็โอ้โหความสุขหายไปแย่แล้วก็เป็นภาระกับลูกหลานแล้วก็อย่างนี้แหละทู่ซี้ไปแต่นะ
อืม เออ ครับ
เรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
อืม
บุญที่เราทำไว้อะอาจจะมีอยู่อยู่ดีๆก็ได้เจอถังเช่า
อ๋อ
ได้เจอถังเช่าเลย
ไปเจอได้ยังไงอ่ะ
มีเพื่อนเอามาให้แล้วเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัฒนธรรมจีนใช่ไหม
ครับ
เราก็เคยได้ยินคำว่าถังเช่ามาตลอดชีวิต
ครับ
แต่ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆอันนี้มาในรูปของแคปซูลเลยก็กินเข้าไปเลยก็
อ๋ออืม
ขึ้นไปก่อนนะไม่ได้จะเสียแล้วเนาะ
ครับ
เฮ้ย
เป็นไงอาจารย์
อาเออาเออายิ่งสัก
อ่า
แรงกลับมา พอแรงกลับ
เหรอ
ขับมาตลาดนานาเนี่ยมากินก๋วยจับยวนนี่ได้
อา
เนาะพอเสร็จปั๊บเนี่ยเริ่มออกรายการได้เขาก็มาเชิญไปโน่นไปเมืองจีน
อืม ครับ
ตอนแรกก็ไม่กล้าไปนะกลัวว่าจะไม่กล้าไป
มันใช้แรงนะเดินเยอะเหนื่อย
โอ้
ก็เอาก็ใจกล้าเข้าไปพอไปกลับเสร็จปั๊บเดิน10
นะ
กิโล
โอ้โฮ
อ๋อ
ไหวเหรออาจารย์
แสดงว่าแรงเรากลับมาแล้ว
อ๋อเดินได้ด้วย10กิโล
เดินได้10 กิโลแรงกลับมาแล้วก็ถังเช่านี่แหละเสร็จปั๊บพอกลับมาถึงปั๊บก็รับละครเลยเล่น24
แรงกลับมา อืม
ตอนเล่นทั้งเรื่องเลยแล้วก็
โอ้โฮเออเออเออ
ทำรายการไทยทีวีเลย
เออ
ช่วงที่ไม่มีแรงแล้วก็จะต้องมีแท็กซี่ประจำตัว
ครับ
และมีวันหนึ่งอันนี้ก็หายไป
ครับ
ก็เอ๊ะโทรไปถามว่าเป็นไม่สบายเราก็ไปเยี่ยมก็คว้าถังเช่าไปเยี่ยมที่คว้าเผื่อไปนะก็ไปเยี่ยมไหนเป็นอะไรเล่าเลย
อา
วันนั้นเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยผมขับรถอยู่
ครับ
อยู่ๆผมเวียนหัวตาพร่าตาลาย
เออ ครับอาแล้วเป็นไงต่อ
พอผมพักสักครู่ผมก็ขับรถไปโรงพยาบาล
ครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอตรวจพบเป็นเบาหวานสูงมาก
อ๋
อ้าวเหรอ
มีโอกาสขึ้นตาอาจจะทำให้ตาบอดได้
อ
นี่แสดงว่าเป็นมานานแล้วไม่เคยตรวจแต่
ใช่ครับอาจารย์เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพพอหลังจากมีการแอดมิทเสร็จ
อืม อืม อ้อ
มีไปทำ MRI สมอง
ครับ
เกิดพบเส้นเลือดในสมองตีบครับ
โอ้โหนี่เรื่องใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้โฮ
คุณหมอบอกเลยว่าต้องทานยาตลอดชีวิต
อืม
ทานยาเป็นจำนวนมากต่อครั้งนะครับแล้วก็ต้องควบคุมอาหารต้องทานแต่จืดๆนี่คือ
โอ้โฮ
ตัวเปลี่ยนแปลงของเราเลย
แล้วไม่แล้วค่าใช้จ่ายอีกอะ
เออ
มหาศาลครับ
ก็ขับแท็กซี่ไม่ได้อีก
ครับ
อ้อ
โอ้โหตายจังเลย
แล้วพอหลังจากกลับบ้านครับอาจารย์ ผมก็ นอนอยู่ที่บ้าน
ครับ
สักพักหนึ่งเกิดอาการปัสสาวะบ่อยปัสสาวะทั้งคืน
เอา
นี่เบาหวานนะเนี่ย
ใช่ครับนอนกระสับกระส่ายมือชาเท้าชานี่ขึ้นมาถึงน่องเลยครับ
อืม
โอ้พอถึงขนาดนั้นปุ๊บเกิดการเวียนหัว หนักมาก
ลุกขึ้นแล้วก็จะล้ม
จะล้มฮะทรงตัวไม่ได้แล้วครับ ผมต้องนอนติดเตียงอยู่ประมาณ6 เดือน
โอ้โห
อื ม
6 เดือนเต็มๆผมไม่สามารถทำงานได้
อืม
เงินทองเป็นไงกันล่ะ
นะครับ เงินทองเลยครับคุณเอ จะบอกยังไงดีอะอาชีพแท็กซี่คือหาเช้ากินค่ำ
ต้องทำงานทุกวัน
แล้วตอนนี้ไม่มีสักบาท
ถ้าหยุดก็ไม่ได้เงินไม่ได้งาน
แล้วนอนอยู่ 6 เดือนจะเอาที่ไหนมาเป็นทุน
โอ้ย
ใช่ครับ
ลูกเต้าไม่ลำบากแย่หรอก
ลำบากมากครับอาจารย์เชื่อไหมครับแค่เวลาทานข้าวเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ทาน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกยี่ห้อ
อ๋อ
ทุกรส ในเวลา6 เดือน
โอ
ทานแต่ตัวเดียวเลยค้รับทานแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะเป็นยังไงเพราะอะไร
เพราะว่า
รายได้
ส่วนตัวผมคือประหยัด โดยส่วนตัวผมคือประหยัดประทังชีวิตไปก่อน
อืม
แต่ว่า ไม่กล้าบอกให้ลูกๆรู้เพราะกลัวลูกๆจะคิดเยอะ
อืม
แต่เรามีตังค์ให้ลูก
อืม ก็ไม่มี
ยืมสิอาจารย์ 6 เดือนหยุดน่ะแล้วจะทำยังไงเอา
อ๋อ
ยืมเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านที่ดีคอย
ที่ไหนอ่ะ
อืม
ช่วยเหลืออุปการะตรงนี้แต่
จ้ะ
อืม
ว่าไม่ได้ว่าเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับก็แค่เพียงแค่ประทังไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับผมนอนติดเตียงอยู่6 เดือนเนี่ย ความเครียดสูง ผมเคยคิดถึงขนาดว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่อยู่ดีไหม
โอ้ยอย่า
โอ้ยเออ
เคยคิดถึง
เลย
เออเออเออ
ขนาดนั้นจริงๆครับ
คือชีวิตมันเศร้าไงไม่รู้ยังไงก็ไม่อยู่ดีกว่า
ไม่ได้หรอก ลูกเต้าอีกอะไรอีกมันเครียด
มันไม่มีทางออกครับอาจารย์
ถ้ายิ่งนอนอยู่ยิ่งเครียดนะความดันก็ขึ้นอะไรก็ยิ่งก็ไปกันใหญ่อ่ะ
เพราะว่านะ อาจารย์แต่ว่าณตอนนั้นคุณหมอไม่มีคำตอบครับ
อืม
ว่าผมจะเดินได้เมื่อไหร่
อืม
คุณหมอบอกต้องใช้ระยะเวลาคุณหมอพูดคำเดียวท่านอาจจะให้เราสบายใจ
ครับ
ไม่สามารถบอกว่าเอ้ย3 เดือน5 เดือน6 เดือนนะไม่ใช่
แต่หมอก็คงไม่กล้าบอกหรอกว่าถ้า
อ่า
ครับ
มันไม่ดีขึ้นคุณต้องเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์
ครับอาจารย์
เขาก็คงไม่พูด
แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมเลิกคิดอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะลูก เพราะว่าถ้าผมเป็นอะไรไปลูกจะอยู่ยังไง
เออ
อืมใช่
นะครับแล้วก็พอดีเป็นอาจารย์วิโรจน์มาเยี่ยม
ครับ
อาจารย์วิโรจน์ได้นำถังเช่า
อาจารย์วิโรจน์ก็อย่าอู่ซิงนะและไปเยี่ยมเยียนเขา
ครับ
ครับผม
แล้วเขาเอาอะไรไปให้
เอาถังเช่ามาให้ลองครับ
ที่อาจารย์วิโรจน์กินน่ะเหรอ
อ๋อ
ครับ
ครับผม
อ๋อเออแล้ว
ขวดนั้นเลยขวดนั้นเลยขวดเดียวกัน
ตอนแรกนะครับอาจารย์ผมพูดตรงว่าปกติส่วนตัวจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเราไม่มีความรู้ด้านนี้แต่ว่า
อืม
อาจารย์วิโรจน์คือคนที่เรานับถือท่านลองเอามาให้เราทานผมก็เลยตัดสินใจว่าลองทานตัวนี้ดูเพราะเราไม่มีอะไรจะเสียละ
อืม
อืม
โดยที่ผมทานควบคู่กับยา
อืม
ผมไม่ต้องเข้าห้องน้ำทั้งคืน
อืม
อ๋อ
ผมหลับสนิท
โอ้ดีอ่ะ
นี่นะถ้าเบาหวานนะ
ครับผม
อาการปัสสาวะลดลง
อืม
อ่า
แสดงว่าถูกกับตัวนี้เลย
ใช่
อืม
ถ้าเบาหวานเนี่ยถ้าปัสสาวะลดลงแสดงน้ำตาลเริ่มเข้าที่
อืม
อืม
โอ
นะครับหลังจากที่การทานต่อเนื่องก็มีการไปออกกำลังกาย
้
อืม
เพื่อนๆมารับครับเพื่อนๆห่วงไม่อยากให้นอนติดเตียงอย่างเดียว
อืม
เห็นว่าพอเดินได้ก็ขี่รถมารับขี่มอเตอร์ไซค์มารับ
อืม
ไปเล่นเปตองฮะเล่นได้ 2-3 นาทีไม่ไหวแล้วหิ้วปีกไปนั่งแล้วครับ
อืม
ไปนั่งพิงเชือกแล้วครับ
เมื่อก่อนเหนื่อยตลอด
เหนื่อยตลอดครับก็ไปออกกำลังกายอยู่
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมเล่นได้เป็นชั่วโมง
อ๋อ
เพื่อนๆทักเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เออ
พอเราเริ่มเดินได้เราก็ทำงานได้พอเริ่มมีรายได้
เออ
ชีวิตการเป็นอยู่ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น
กลับสู่
อืม
นะครับกลับสู่สภาพเดิมดูแลผมต้องกราบขอบคุณอาจารย์วิโรจน์จริงนะครับ
สภาพ
ที่นำถั่งเช่าดีๆมาให้ผม
<laughs> เออ
อย่างทุกวันนี้นะผมสามารถทานอะไรได้ปกติ
นี่ก็เจริญอาหารนะเนี่ยเรา
เออ
ทานไม่หยุดเลยนะจานที่
<chuckles>
ครับผม
สามแล้วนั่งมองอยู่เนี่ย
เนี่ยทานได้ปกติฮะเดี๋ยวนี้ผมทานอะไรได้มากขึ้น
เออ
อืม
นะฮะอันนี้ผมอยากฝากข้อคิดนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูแลสุขภาพอย่างผม
จ้ะ จ้ะ
เชื่อนะครับคุณรีบดูแลสุขภาพซะ มันจะทำให้คุณดีขึ้นได้
อืม
นี่แหละ
แต่ถ้าคนที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงอยู่แล้วอย่าประมาทครับถ้าคุณประมาทคือ
อืม
ป๊อกไปเลย
หนทางแห่งความตายเพราะ
เออ
นี่
ผมเคยประมาทมาแล้วขอให้ทุกท่านอย่าประมาทนะครับ
ใช่
เมื่อกี้เอพูดถูกคนเราสุขภาพดีสักอย่างเนาะ
อ่า
กินอะไรก็อร่อยทำงานที่เรา
เนี่ย
เออ
รักได้ไปเที่ยวที่ไหนก็
เออใช่
ใช่มีความสุขแต่งตัวเป็นเด็ก
สนุก อย่าทรมานตัวเองเนาะอย่าปล่อยปละละเลย
แล้วดูหน้าตาเขาอะถามจริงๆทาน้ำยาอุทัยมาเหรอคะแก้มแดงชมพู
ไม่
<laughs>
ไม่สุขภาพดีมากแล้วดูเขา
เชียร์
เนาะ
วัยรุ่นมากเลยอ่ะพอร่างกายข้างในมันดีเนี่ยมัน
ใช่
เนี่ย
ก็ออกมาให้เราเห็นได้อ่ะ
อาจารย์วิโรจน์
ต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับ3คนนี้เลยนะ3 คนที่ทำงานหนักมากไม่มีเวลาพักผ่อนเนาะจะต้องกินถั่งเช่าละแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานความดันสูงคอเลสเตอรอลแล้วก็ไทรอยด์ถั่งเช่าก็ดูแลได้
<chuckles> ฮะ อืม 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 อืม
อยากจะให้ลองวิธีอย่างเดียวที่เราสองคนลองมาแล้วนะวิธีเนี้ยดีที่สุดแล้วล่ะแล้วก็ประหยัด
อืม
อาจารย์คอเลสเตอรอลได้ด้วยเหรอครับ
ได้ด้วย
ได้ด้วยของพี่เป็น
เอเป็นเหรอ
อืม
สูง
อันนั้นเห็นไหมเนี่ย
คอเลสเตอรอลตัว LDL ไม่ดีเยอะเหรอ
ตัวผอมๆเนี่ย
ใช่
อืม
ไขมันไม่ดี
ตัวผอมๆเนี่ยเป็นคอเลสเตอรอลนะครับ
ใช่
อันนี้ต้องดูแลนะ
ต้องอ้วนๆแบบนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นใช่
<laughs> ไม่อาจารย์จะอ้วนจะผอมผมว่ามันก็ต้องดูแลตัวเอง
ทำไมมันเนี่ย
มาถึงตลาดนานาแล้วนะก็อยากจะมาบอกบุญให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพดีเหมือนกับเราสองคนนะครับโดยที่จะ
อ๋อ อุ้ยดีเลยอาจารย์ดีดีดีอ่ะบอกมา
สาธุ
มอบสิทธิพิเศษให้นะครับโดยที่30ท่านแรกรีบโทรไปเลยที่เบอร์ 02 290 0999 นะครับก็จะได้รับส่วนลดเหมือนกับเราสองคนได้รับมาแล้วอย่าลืมนะครับที่
อืม อืม
02 290 0999 แล้วที่ปลายสายนั้นก็จะมีคนตอบคำถามถามอะไรไปก็จะตอบคำถามเรานะครับสิทธิพิเศษนี้มันให้เฉพาะกับแฟนรายการซุปเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นเลยเน
อืม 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 อืมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
อาจารย์จ้า
าะ
มากเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
30 สายเหรอ
อืม
30 สายแรก
เบอร์อะไรนะเมื่อกี้ฉันจดไม่ทัน
มาดีดี
02 290 0999 ราคาไม่แพงนะครับถ้าเกิดเทียบกับสุขภาพที่เราต้องเสียไปถ้าเกิดสุขภาพเสียแล้วต้อง
อืม
เอาเงินที่เราเก็บมาทั้งชีวิตไปรักษา
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ซื้อให้ที่บ้านกินเลยนะ
อืม
โดยเฉพาะป้าป้ามาม่าซื้อให้เลยเพราะป้าป้ามาม่าจะไม่บอกลูกหรอกว่าเป็นอะไรกลัวลำบากลูก
อืม อืม
แล้วก็ให้ป้าป้ามาม่าทานก่อนที่ป้าป้ามาม่าจะเป็นอะไรนะ
อืมแล้วเนี่ยวัยรุ่นขึ้นมากเลยอ่ะ
ใช่
เห็นไหม
อยากเห็นปู่ย่าตายายใส่ขาสั้นแล้วก็เดินเหมือนวัยรุ่นอายุ20ก็ให้รีบรับประทานแล้วกัน
เอาเถอะ
เออ
อ่ะ รุ่นอาม่าอากงนี่เห็นไหมกินก๋วยจับยวนก็อร่อย
ใช่
ไม่
กินข้าวคลุกกะปิก็อร่อย
ขอ
อืม
ไข่กระทะก็อร่อยนะครับ
ฉันขาหมูออกกันแล้วจานหนึ่ง
เออ
สิทธิพิเศษนี้ให้เฉพาะกับ แฟนซุปเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นนะครับผม
อืมนี่อย่างนี้ต้องบอกด้วยไหมแบบถั่งเช่าอาจารย์วิโรจน์อะไรอย่างเงี้ย
ได้
ต้องรีบบอกไปเลยนะ
บอกเถอะ
ได้ไหม
ได้เลยเวลาโทรไปห้ามบอกว่าถั่งเช่าอะไรนะบอกถั่ง
เออ
แต่ชอบอาจารย์วิโรจ
เช่าอาจารย์วิโ
เอ
น์อาจารย์
รจน์
อ คือจริงๆแล้วนะผมเห็นนะมันเห็นได้ด้วยตาเราเองเนี่ยอย่างครั้ง
ว่า
เนี่ย
ก่อนที่เราเจอกันเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างพี่คนเนี้ยเขาก็ดูสดชื่นขึ้นนะ
นี่ก็น่าสดใสเออใช่
ดูสดชื่นขึ้นอ่ะ
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ การที่เราจะรับประทานอาหารเสริมอะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ใช่เห็นใครเขาโฆษณาปุ๊บแล้วก็ซื้อมากิน
อืม
มันต้องเห็นตัวอย่างชัดๆอย่างอาจารย์วิโรจน์นะเขาเป็นผู้ใหญ่
อืม
ครับ
เขาเป็นคนที่มีนับหน้าถือตากันทั้งแผ่นดิน
ครับ
เขาได้กินอะไรมาเขาพูดออกมาก็ต้องเชื่อถือเขา
ครับ
อืม
แล้ววัยอย่างเขามันก็เป็นวัยที่สมควรต้องเสริมอาหาร
ครับ
แล้วเขาก็เจอของดี
อืม
ครับ
ดูซิเยาว์วัยลงไปตั้งเยอะ
อืมอืมอืม
นะคะ
ก็ผมก็เชื่อไงมันทำไมอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็พูดเหมือนว่าผมอ่ะ
ก็ ยกโทรศัพท์เสร็จ
ก็ยกสิ
เบอร์อะไรจำได้เปล่า
เก่งจริง
02
อ่า
2 9 0 0 9 9 9
290 0999
เออเนี่ยเห็นไหมเออเอางี้เดี๋ยวเราทานอะไรกันต่ออาจารย์ต้องพาผมเรียกนี่เนี่ยอันนี้อร่อยมากเลยอะ ข้าวน้ำพริกอะไรเนี่ย
เขาไม่ได้มาให้พี่เอเขามาเสิร์ฟนี่อีกจานหนึ่ง
เอา เอาเหรอไม่ <laughs> เอาไม่รู้อร่อยจังร้านไหนอะ
เนี่ย
น้ำพริกแม่สีเป็นพระเอกของตลาดนานาเลย
เหรอเฮ้ยอย่างงี้
อุ้ย
เอ้ยช่วงหน้าได้ไหม
เอาอย่างนี้
ไอ้นี่ไ
อืม
เอา
ง
อร่อยอะ
อย่างนี้เอาเดี๋ยว
ช่วงหน้าเจอกันร้านนี้พลาดไม่ได้ครับ
คอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจโทร 02 290 0999
หลินจือมิน ส่งต่อสุขภาพที่ดี ติดต่อสอบถามโทร 02 290 3999
คอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจโทร
ที่นอนไว้ค่ะ
02 290 0999
เราไปสืบทราบข้อมูลมาแล้วเพราะโด่งดังอลังการจริงๆ
อืม
เขานี่ครับ
ไหนเราว่าไง
เป็นเชฟครับอยู่ที่ยุโรปมาถึง16 ปีครับ
เหรออยู่ประเทศอะไร
อ๋อ